สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับบีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้บีก็กำลังจะไป ซื้อของเข้าบ้านอีกแล้ว ซื้อของอีกแล้วนะคะ ของหมดอีกแล้วค่ะ กินเก่งนะคะบ้านนี้ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าวันนี้บีจะได้ อะไรกลับไปบ้านบ้าง ปลาร้าไหม ตอนนี้บีก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ รอสามี นางไปเลือกอะไรไม่รู้ ไปดูนาง อ่ะสามีอยากกิน ข้าวผัด ใส่ปูอัดนะคะ เดี๋ยวอีแจ๋วก็เดินหาปูอัดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ้อเจอแล้ว ซื้อไวนะคะวันนี้ รีบหยิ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 บ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านโคโค่ โคโค่อะไรนะ โคโค่บังเหรอ กินข้าวนะคะ แวะกินข้าว กินข้าวก่อนกลับบ้าน วันนี้บีรู้สึกขี้เกียจ ขี้เกียจเดิน ปกติบีมาห้างแล้วบีจะชอบเดินดูนู่นดูนี่นะ แต่วันนี้ขี้เกียจ อาการของคนไม่ค่อยจะสบายนะคะ <laughs> ขี้เกียจอยากอยู่บ้าน บีเป็นคนชอบอยู่บ้านนะ บางทีก็อยากแบบ ถ้าแบบวันไหนที่แบบว่ารู้สึกสบายตัวอะไรเงี้ย บีก็แบบอยากจะออกไปข้างนอก แต่ว่าเหมือน อาการแบบอยากอยู่บ้านอะ ขี้เกียจออกไปไหน นี่เราอยู่ร้านนี้ นี่ร้านนี้ ร้านนี้ ร้านโคโค่อะไรเนี่ย โคโค่ รออาหารนะคะ วันนี้บีกับสามีกินสลัด chicken salad chicken salad วันนี้วันหยุดใช่ไหมอะ ใช่วันหยุดไหมคะ ทำไมวันนี้ห้างคนไม่ค่อยเยอะสงสัยออกต่างจังหวัดแบบไปเที่ยวแบบพวกทะเลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหยุดหลายวันใช่ไหม เพราะว่าหยุดหลายวันเนาะเทศกาลหยุดหลายวันใช่ไหมคะ บางคนก็พาครอบครัวไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างงี้เนาะ บีก็ไม่ได้ไปไหนนะคะอยู่บ้าน ลูกก็อยากไปอยู่นะคะอยากไปทะเล แต่ว่าไม่อยากไปคนที่แบบคนเยอะๆอะเมื่อคืนดูข่าวเพราะว่า คนแห่ไปเที่ยวบางแสนอะไรอย่างเงี้ย บางแสนพัทยาเยอะ ก็เลยไม่อยากไปนะคะ คนเยอะก็ไม่อยากไปนะคะอันตราย อันตรายอยู่ คนเยอะก็ไม่ค่อยไม่ดีนะคะคนเยอะก็ไม่ค่อยดี เที่ยวไม่ค่อยจะสนุก วันนี้ห้างคนออกไม่ คนไม่เยอะนะปกติถ้าวันหยุดคนจะเยอะนะคะตามห้าง แสดงว่าคนออกไปเที่ยวกันออกไปเที่ยวทะเลเที่ยวเขาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย วันนี้บีก็มาซื้อของเข้าบ้านนิดหน่อยนะคะ อาหารเช้าหมด ขนมปัง อะโวคาโดหมด ผัก ผักหมดอะโวคาโดหมด วันหยุด เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันเอ่ย ลูกสาวบีอยากไปเที่ยวทะเลนะ แต่ว่า ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็ลำบากนั่นแหละอย่างที่บีเคยเล่าไปว่า รอให้ลูกฉีดวัคซีนก่อนนะคะ รอลูกฉีดวัคซีน ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าลูกลงทะเบียนของมหาลัยเนาะของนักศึกษา ยังไม่ได้นะคะตอนนี้ยังไม่ได้ ไม่รู้ว่า วันไหนเดือนไหนนะคะ ของบีก็ได้คิวประมาณ เดือนตุลานะคะ เดือนตุลาวันที่31เนาะ เดือนตุลาวันที่31ของสามีบีไม่ฉีดนะคะ ยังไม่ฉีด นางยังไม่ฉีดนะคะ อย่างที่บีเคยเล่าไปเนาะ ถ้าแบบอะไรมันบังคับจริงๆ สามีบีอาจจะแบบ บินกลับอเมริกานะคะ กลับไปฉีดที่บ้าน แต่ตอนนี้นางยังไม่ฉีดนะคะ นางมาแล้ว How much? <laughs> How much? อย่าบอก you take money ATM ฮะ ที่รัก โอ้ You see I tell you 1,000 เหรอ 1,000
1,002. Ah.
ป๊า สามีมีเป็นคนลุกลี้เป็นลุกลี้ลุกลิกลุกลิกอะ ฮะ ลุกลิกลุกลิกแบบไม่ลุกลิกอะแบบชอบทำอะไรเพ้อเพ้อฟ้าฟ้า เพ้อฟ้า เพ้อฟ้า โอเคอาหารมาแล้วอาที่รัก you give So you take money in ATM?
1,002.
Oh, you have ATM or not? I tell you. มาเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ สลัด สลัดไก่ สลัด chicken ball เนาะ แล้วก็มีน้ำซอส น้ำซอสก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวบีให้ดู เดี๋ยวบีให้ดู เดี๋ยวบี ก็จะประมาณนี้เนาะ บีทานแค่นี้นะคะ วันนี้บีไม่ค่อยหิว เห็นไหม แล้วก็ซอส นี่ ของสามีบีก็กินเหมือนกันนะคะ นางก็สั่งอันนี้มา แล้วก็สลัดเหมือนกัน ราดลงไปเลยนะจ๊ะ วันนี้บีไม่ค่อยหิวนะ ปกติบีจะแบบ หิวมาก <laughs> วันนี้ไม่ค่อยหิว ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยอะ แค่นี้ก็พอ เห็นไหม มาค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศ ปกติบีจะชอบ จะหิวมากนะ ชอบกินข้าวอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยหิว กินแค่สลัดพอ อร่อยมากเลยอะ เอาแบบซอสมันเอาแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
อืม
มันลูกสาวบีไม่มานะคะ ลูกสาวไปเดิน ไปเดินเล่นกับเพื่อน ไปตั้งแต่ 5 โมงเช้า เมื่อวานก็ออกนะคะ วันนี้ก็ออก บ่นนางอยู่นะว่าไม่อยากให้ออกนอกบ้านบ่อย เราก็ไม่รู้เนาะออกไปแบบ ไปเจอคนไปเจอ เราก็เป็นห่วงอะแหละ โควิดก็ระบาดอยู่ ดูดิ ตอนที่บีออกมาแดดมันยังแบบ แจ้อยู่เลยนะ ท้องฟ้าออกจะปั่นป่วนนะคะ ดูแถบตรงนู้นดิยังแบบสว่างอยู่เลยเห็นไหม บีก็ถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆอู้ฟ้าร้อง บีกลับมาบีก็มานี่เลยอบเขาเรียกทำอะไรนะ อันเนี้ยหนังไก่อ่ะ อบหนังไก่ให้แฟน อ่ะนี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวเอาไปให้นาง ถุงนี้เลย อ่ะเห็นไหม อาบีก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น สาหร่ายนะคะ สาหร่ายเกาหลี ปรุงรสบีได้ของปู รสทะเล กับ กิมจิ เนี่ยสองรสเนี้ย เห็นไหม บีจะเอามาทานกับแซลมอน เพราะว่าบีมีแซลมอนดองอยู่ อันนี้บีไม่ขอโชว์เนาะ อันนี้บีไม่ขอให้ดูนะคะ อันนี้บีไม่ขอให้ดูนะคะทุกคนก็รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหม ของผู้หญิง ขออนุญาตถอดถุงเท้าแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นครีมอาบน้ำ เอาเป็นของกินก่อนละกันเนาะ ของกินก็จะมีสาหร่ายที่บีพูดไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็วันนี้บีได้ น้ำปลาร้ามานะคะ ที่บีเคยบอกว่าน้ำปลาร้าของเนี่ยไมค์พิรมพรนะอร่อยวันนี้บีก็ซื้อมาอีก1ขวด ของคุณไมค์พิรมพรนะคะแล้วก็พอดีบีเห็นของ อันเนี้ยของคุณหม่ำใช่ไหมของคุณหม่ำน้ำปลาร้าปรุงรส MUM บีลองซื้อมาทานนะคะของคุณหม่ำ บีไม่รู้ว่ามันอร่อยไหมนะบีลองซื้อมากินแต่ว่าอันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
No, my wife was playing around with her That's what I'm talking to
ทีหลัง you can talk. You can talk.
Yeah,
แล้ว ก็บี
I was just noticing that the Thai baht was
ก็ได้ของ ไอ้นี้บีได้น้ำมา ไอ
just dropped so fast over a couple of days.
อะไร เนี่ย
On Sunday,
น้ำกะทิ
Thai baht was
กะทิ 100 นี่บีจะเอามาแกง
33.94 to the U.S. dollar.
บียังเหลือขี้เหล็ก
Just this week, it's dropped all the way down to
อยู่ บีสั่ง ขี้เหล็กมา 2ถุงยังเหลือนะคะพี่บีแกงไปแค่
today it's 33.19.
นิด
So I just bought probably $8,000 U.S.
แล้วก็อันนี้เป็นแยมทาขนมปัง
dollars worth just to do an exchange above 333.33.
แยมเชอรี่แยมเชอรี่ สามีชอบกินของอันเนี้ยทาขนมปัง
Yeah.
แล้วก็บีได้
Yeah, it went way up.
พริกแกงค่ะพริกแกงส้มกับพริกแกงคั่วกลิ้งมา2อัน
Yeah.
คั่วกลิ้ง ถ้าบีนั่นไกลเกินบีกลัวจะไม่เห็นหน้าบีบีก็เลยวางไกลๆเนาะ
Yeah, and then it's gonna have to reverse.
แล้วก็ได้นม
Yeah,
อัลมอนด์นะคะ นมอัลมอนด์เอามากินกับซีเรีย ล
I hear that. Yeah.
2แพ็ค
But I've noticed that, I watch it all the time, and I noticed when the central bank here, when they anticipate
แล้วก็ นมอันนี้ กลิ่นวานิลารสช็อกโกแลตรส
that
white chocolate
it's going to be like a buy on the Thai baht,
ผลิตภัณฑ์พาส เจอไรส์
the days prior to that, they try to run it as low as they can
ปราศจากน้ำตาล อ่ะเนี่ย บีจะ เอามาผสม กับกาแฟดำตอนเช้า
so that when the buying starts, now it goes back up just
อร่อยนะ คะ ลองเอาไปผสมดูเนาะเพราะว่าบีทานกาแฟดำไง
incrementally, you see. But I noticed
บีก็เลยจะ เอาอันนี้มา
with this week that they'll just let it drop just way down.
ผสม
And then, all of a sudden now it starts eating itself back up over the next couple of months or weeks.
บีรีวิวหมดยังอ่ะ
Yeah.
แล้วก็บีได้ชม พู
I thought it was going to hit 34.
ชมพูอันนี้เลยสูตร เย็น
That's why I was kind of like,
เพราะว่าบี เป็นคน
waiting a little bit. But then the next day
ผิวหนัง แพ้ง่ายไง
it dropped down 33 basis points,
เพราะว่าถ้าบีใช้ อันอื่นอ่ะบีจะเป็นคนชอบแบบรังแค ขึ้น
133 basis points.
รังแคแบบแล้วก็คันบีก็เลยใช้แต่ของอันนี้นะคะ ใช้แต่ของอันนี้เลย สูตรเย็น สูตรเย็นนะคะ
Mm. Really? How do you day trade crypto?
แล้วก็อันนี้สามีได้อะไรมา โปรตีนใช่ไหม เนี่ย โปรตีนนมถั่วเหลืองไม่ใส่น้ำตาล
Yeah.
Yeah, it's always that entry point.
ฝนมาอีกแล้วเพื่อนๆฝนฟ้าร้องอีกแล้วเมื่อกี้
That's the question. You know what I mean? I was watching this panel on RT Network yesterday, and you know, the financial
ฟ้าร้องดังมากอะ อาบีได้
and they were talking about it. And one person, made the comment and said, "Look,
อะโวคาโดมา3ลูก นะคะ
crypto is,
อะโวคาโด3 ลูก
going up, it goes down, but it's just like everything else. When there is a buy,
แล้วก็ซื้ออันนี้มาให้ลูก
there's a winner and a loser
ไข่ กุ้งปลา
every time."
ไข่กุ้งเนี่ย
So that's what makes that entry point.
ซื้อมาให้ลูกสาว
Depending on how much money you got to spare and you can go without.
นางชอบ กิน แล้วก็สามีได้อะไรมาข้าวผัด
That's why that entry point is always tough.
ปู
I mean, how to get in.
มา 2 อัน ผักบีก็จะได้แครอทนะคะ
Mm-hmm.
เป็นแครอท แครอทน่ากินมาก บีชอบกินแครอท
Haven't used any of them.
กินกับน้ำพริก ได้แครอท นะคะ
Haven't used any of them yet.
แล้วก็ได้
And like I said,
ข้าวโพดอ่อน
mm-hmm.
แตงกวานี่ขาดไม่ได้เลยนะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ นี่ มะเขือเทศน่ากิน
Yeah, right.
แล้วก็หัวไชเท้าดูดิ อันนิดเดียวเองอะ
I mean, jeez.
ซื้อมาให้ลูกอันเดียว
Just like when I was talking to the guy at Miles Franklin, I think it is. That's the gold guy.
ขอผักก่อนแล้วกันเนาะ
One of the top gold guys in the U.S.
มานี่
You know, thousands and
แล้วก็ได้ สลัดนะคะสลัด
billions and all that stuff.
เอาไว้กินเวลา
And
วันไหนที่ไม่ได้ทาน ข้าวก็กินสลัดนะคะแฟน
chat with him, and I said, he's a guy,
แล้วก็ใบกะเพราเนาะ ใบ กะเพรา
because he kind of got into
แล้วก็ถั่วฝักยาวนะ
the
คะ
politics, and we were all in the same line.
ถั่วฝักยาว
And so he was
แล้วก็คะน้า เดี๋ยววันนี้พี่จะโละตู้เย็นนะคะ
kind of
เดี๋ยวจะเคลียร์ของเก่าออกเนาะ
telling me about the gold, where it's going, silver, and the different ways you can buy up
แล้วก็ เอาของใหม่เข้าไป เอาผักเก่าออกมากินให้หมดก่อน แล้วก็ผักบุ้งนะคะ
and because he really
ได้ผักบุ้งมากำหนึ่ง
kind of educated me on the difference in between perm and business. And there's not many of them, he said, that
แล้วก็ซื้อปูอัด
have the full license. Okay, for example, Miles Franklin and Dickens, they got the full license where they actually physically can store gold.
ปูอัดบดปรุงรส
They have vaults
ปูอัดบดปรุงรส
in Colorado.
แล้วก็ซอส
I think he said Switzerland, Colorado, Switzerland.
สามีชอบกินสลัดนะคะ ตอนมื้อเย็นเนาะ นางก็จะชอบกินเนี่ย ซอสอันเนี้ยอร่อย
He named about four places around the world.
ซอสอันนี้เลย
He said, other people that can do the
ซอ สน้ำ สลัดงาคั่วญี่ปุ่น
work and sell, buy and sell gold for you or whatever, like your town, but they don't actually
แล้วก็ได้ไข่มาแพ็ค หนึ่ง
vaults like we do. So
ได้ไข่มาแพ็ค
that's what he was teaching me.
หนึ่ง
I said, look, he bought physical metal because he wanted to own
แล้วก็ได้ข้าว
metal rather than a certificate
สาร
of gold. Okay, which is different, right?
ข้าวสารมาบุญครองข้าวหอมมะลิ
Certificate. Okay,
เกรด 100 คัดพิเศษ
so if you want to own any gold physically, and that's why we were talking about it because His tie and can't come to America. And if I got over there and I die, how does she get her gold?
ผลไม้อ๋อนี่ วันนี้บีไปได้ปลา ย่างมาแล
So we're going through all these scenarios.
้ว
And that's why he was saying, well, look, we have a vault in Zurich and all this kind of stuff.
บีได้ปลา ย่างมา
In other words,
ได้ปลาช่อนนะคะ
she could go to
ปลาช่อนย่างแห้ง
another European country rather than having to come to America.
นี่
So that's when
บีไปได้มาแล้วนะคะ เพื่อนๆไปตา
he was teaching me in these
มหา เยอะมาก
different phone conversations that we would have late at night on Skype because it's daytime there and nighttime here.
หลายที่มากวันนี้บี ไปแต่ว่าแห้ง มากเลยนะเนี่ย แห้งแก้งเลย อ่ะนี่นะคะปลา
And so that's how I was kind of like learning about it.
ย่าง
And then
แล้วก็ขนมปัง
finally he got me, he goes, "What do you think?" And I go, "Well,
วัน นี้บีเอามาแค่อัน เดียวพอ
the big problem for me is how do I finally get to
เพราะ ว่าเหลือ กินแต่แบบกินไม่ทันแล้วเหมือนแบบ
Because he was honest. He says, because these guys are manipulating the gold.
เหมือนมัน ขึ้นลาเหมือนเรากินไม่ทันอะซื้อมาเยอะก็
He said they're manipulating the silver.
เสียของเนาะวันนี้ บีก็เลยมาเอามาอันเดียว
He was honest with me. Obviously they don't because they're buyers and they have clients.
แล้วก็หมูได้หมูกับ
So he was just saying
อกไก่นะคะ
how
หมูกับ สะโพกมาอย่างละ
you hear all this bad talk.
แพ็ค
Oh, gold's no good, gold's no good. You got to get crypto.
หมูบด กับสะโพก
No, no, forget. He said they always badmouth gold
อย่างละแพ็ค ไม่ซื้อเยอะนะคะหมดเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่
obviously when Nixon separated us from the gold standard in 1971 and 1971,
แล้วก็บีก็ได้ผลไม้แก้วมังกร ได้แก้วมังกร มา 2 ลูกนะคะ
all these people talking about gold like, oh, you're wasting money there,
แก้วมังกร มา 2 ลูก
it's whatever. But they never get around to the fact that gold is still the prime
แล้วก็องุ่น ไร้เม็ด
asset that is always going to be spendable, always.
องุ่นเขียวนะคะ
Okay. Even gold before crypto is easily more,
อ่ะ นี่องุ่นเขียว
gold can transfer into the real economy,
องุ่นเขียว
okay, before crypto can,
โอเคบีก็ได้มาแค่นี้เนาะ
right? Because you can't go to some vendor around here and say, okay, here's my crypto, give
ได้มา แค่ นี้นะ คะ พอดีวันนี้บีแบบไม่ได้ขึ้น
me a
ไปข้างบนอะบีเข้าไปถึง
gold watch, right? They're like, huh? You know, so
บีเข้าไปบีก็
because it's not commercialized yet.
ซื้อ เลยนะคะ เข้าไปช็อปเลยไม่ได้มีเวลาไปเดินชั้น1 ชั้น2เพราะว่า
But gold has always been with us for thousands of years. Okay,
ปกติอะบีจะชอบขึ้นไปชั้น2
and so
ไงมันจะมีโซน
I remember I'm looking at this book right now on my bookshelf.
แบบ โซนคล้ายๆแบบพวกของกินอะ
It's called The Empire of Debt.
ของกินเยอะ
And
แต่วันนี้บีไม่ ได้ขึ้นไปไงเพราะ
I got another one sitting right next to it called Black Gold.
ว่าบีมีความรู้สึกว่าบีเหนื่อยๆ แล้วก็
That was oil and gold and the relationship.
เหนื่อยๆขี้เกียจเดิน
But the one called Empire of Debt that I got my eyes on right now.
บีก็ เลย เข้าไปช้อปปิ้งรอสามีเพราะ
I remember
ว่านาง
when I read that book,
ไปทำธุระแล้วก็กลับมา
these guys concluded at the end. This book I read back in
บีก็ ซื้อเสร็จแล้วอะมาถึงก็คิดตังค์แล้วก็แวะกินข้าวแล้วก็กลับ
2001 or 2.
เลย
Okay, I can look at the inside cover and see because I bought it when it was brand new.
วันนี้ไม่ได้เดินไหนเลยนะ คะ
And their conclusion back then was
วันนี้เข้าไป ซื้อของแบบ ซื้อของเสร็จแล้วก็กลับ
hold gold if you have money, hold gold, physical gold,
โอเคนะคะ วันนี้บีก็ไปแล้วนะคะบีก็มาเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ ว่าบีได้อะไรมาบ้างเนาะ
That's the way to go. You know, and so again, it's that entry point.
ก็ได้ ประมาณ นี้
And here's where I kind of fault myself in saying that,
ก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะ
even though I was out here doing all the entrepreneurial stuff and, I was so close on so many of the things
ฝนมาอีกแล้วเพื่อนๆ
that I discovered to be,
เบื่อจังเลยอะหน้าฝนอะ อ๋อแล้วบีก็ได้อันนี้มาด้วยเนี่ย
creating involved in.
ยาอม
So, I had that procrastination, which is my fault,
ใครมีแบบว่าถ้าใครมีเสมหะหรือ ว่า
to where I go like, Wow, this deal is getting ready to happen and I'm going to have my own company.
เจ็บคอแบบ ว่าแบบ เหมือนคอระคาย
Now I could really get into that strategy, right?
เคืองอะไรประมาณนี้ลองไป
Buying gold because I'm single and whatever.
หาซื้อทานนะคะยาอม
And I stopped looking at it as, like money and I had a paycheck.
กำ อะไรนะของ
Because when you're a blue collar worker like I was as an airline pilot,
คนจีนหรืออะไรเนี่ย ของคน จีน ขับเสมหะ
I was
ขับเสมหะทำให้ชุ่มคอนะ
in the top
คะ
or higher part of the scale, quote unquote, of the blue collar workers,
บีกินบ่อย นะ กินไปแล้วแบบเสมหะแบบว่าดีมาก
in terms of our time commitment
เลยอะ ขับออกมาดีมากเลยนะ
and how many days were off versus
เนี่ยกล่องเหลืองแบบเนี้ย ทานดีนะ คะบี
the amount of money that we worked those days, right?
ทานประจำ
So, for example, I was working before we had our bankruptcy as a co-pilot on the 747.
โอเคนะ คะวันนี้บีก็ไปแล้ว เนาะรีวิวหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วนะ คะ 3 ถุง
I was working 18 hours a month and making 220,000 a year.
ได้มาแค่นี้ แล้วค่ะวันนี้ โอเคนะคะวันนี้บีก็ไปแล้วนะเอาไว้เจอ
Okay.
กันใหม่คลิปหน้า
So as a blue collar worker, that's huge, right?
นะคะเพื่อนๆ
That's huge money, right?
ขอบคุณ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ฝาก
For 18 days of work and I'm making 220 a year.
แวะเข้ามาดูบีนะคะฝากเพื่อนๆกดไล
So
ค์กดแชร์
in the same way, I didn't have any debt.
กด Subscribe ให้ช่อง บีด้วยนะคะวัน
I was thinking, okay, well, I got my 401k done and
นี้บีไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ค่ะสวัสดีค่ะ
I got this going over there, so that money is going for that. Yeah. And see, and like Tom told me, he said, yeah, of course they talk down.